ทำไมวิ่งบนถนนเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ยบอกไม่ฟังเลย บอกไม่จำ วิ่งบนถนนทำไม นี่ ว่ะ ยุบวับวาบเลยนะให้แต่
กินตูดชิ้นเดียว
มาเร็วๆเลยรถมาเห็นไหม จ้างรถมาเห็นไหม อ้าว อ้าว เร็ว อ้าว น้ำลายไล่น้ำลายย้อยเห็นเขากินนะ ให้ด่างอ้าว แม่บอกให้มาบนนี้รถมันจะเหยียบอ้าวมาทางนี้มา อ่ะ ตาเดียวตรงนี้ มึงจะสับให้ละเอียดละอี้หรือมึงแกะฉีกให้ละเอียดหมด
อืม
บอกให้สับเป็นชิ้นๆทำไมถึงเรียก
ชีก ไปชีกจนตู้สิ
รถมาเห็นไหม อู้ตาเดียวเว้ยน่ารำคาญว่ะ
มึงก็ไปโยนตรงกลางถนนมาโยนแค่ไหน
อ้าว มันไม่เข้ามานี่เห็นไหม
โยนให้มันไม่เข้ามา
โยนไม้ตัวทางนี้ไม่ทันมันน่ะ
ตัวนี้ก็น่ารักนะ
ยัง ดูเนี่ย เนี่ยมัน
มันไวร้อยหุ้นพันหุ้น
เอ้า ไปไปพอแล้วอ่ะตาเดียวอ่ะ
เปิดมาให้ข้าดูนะ
ดูไอ้นี่ดูไอ้แดงสิ ไปละรำคาญไอ้แดง ไปแล้วแม่ไปแล้วไม่วิ่งตามนะ
ออกไปอย่าไปอยู่กลางถนน ดูตาดู
ด่างพอแล้วลูกพอแล้วจะให้น้องมั่งมาให้ซ้ำแยกมั่ง แม่ไปแล้วไปแล้ว เบื่อเบื่อพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย บอกว่าอย่าอยู่ถนนอย่าอยู่ถนน ไม่ต้องตามเลย รถมาชนตาย บอกไม่ฟัง ข้างทางจัง ไปได้เลยค่ะด้วนนะ อยู่หัวโค้งกันนู่นเลยมั้ง นั่นไง นั่งกันหน้าตะล่อนตะแล่น ข้าด้วนไม่เห็นเท่านี้เลย อยู่ที่ไหนน้องไปไหนดำ ฮะน้องข้าด้วนไปไหน แม่มันมารับไปแล้วเหรอ
อยู่ฝั่งหนูอุ้ยเจ๊
มาเลยลูกมาเลย
อยู่ฝั่งหนูเจ๊
บอกพูดอะไรก็พูดไป
หนูมาลูกมา
คาดมาคาดมาเร็วๆลูกอือหือมันไปรอแม่มันที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
มา มาลูกมาอุ่นน้ำ
แม่มันพาอยู่ตรงนั้นอยู่
น้ำเจ๊
มาลูกมามาลูกมาเร็วเร็วเร็ว อยู่ได้ไงคนเดียวตรงนั้นนะฮะมา
ขึ้นมาได้ป่ะนะ มาลูกมา มึงนี่มาแม่อุ้มนี่
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
มาลูกมา มาลูกมา
มีการส่งเสียงให้รู้ว่าอยู่
มา ลงมานี่
แน่นึกว่ารถเอาไปกินแล้วไอ้เก้งทำไมไปยืนกลางถนนงั้นนะเก้ง
มาดิ มา
เก้งรถมา พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแม่ไม่ให้กินเลย ทางนี้ลูกทางนี้ อย่าอย่า เอาเก้งอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลูกอย่าแย่งนะอ่ะดังอ่ะ โอ้ รับไวจังเลยอ่ะ ให้ดำอ่ะ เก่งอ่ะ พอลูกพอ พอแล้ว
ให้จับนี่
นะเสื้ออ่ะ มาลูกมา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  หน้ามาที่ ไม่เอาพอแล้วตีก่อนที่
นี่
แม่บอกพอแล้วแม่ไปให้น้องกิน มาลูกมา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 เร็ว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 
มา
โอ้โหหน้ามีลาบ มาลูกมามา มาเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว นึกว่าไม่เจอแล้วนี่มา
นี่นี่ไปไหนอ่ะเออ
เออยังจะมาอีก ก็จะเอาให้กินเนี่ยจะนี่เป็นไงล่ะ มามาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
ไอ้ดำเนี่ยมันกลัวมันตาม
ตีไอ้ดำคนนี้
ไป
ตี แม่บอกว่าจะตามกินแล้วให้น้องกินมั่งลูกน้องกินมั่ง มาลูกมา มาเร็วเร็ว เดี๋ยวเนื้อเนื้อให้เดี๋ยวติดคอ อะ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วโอ้ยห้าแม่ดำห้าแม่ดำ แม่หนูมันตายหรือเปล่าเนี่ยมันไม่เห็นเลยรู้จักไปอยู่ที่เดิมแม่ อันนี้ดิ มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ไอ้ดำ
มันก็น่าเออ เพราะว่ามันยังให้จับให้อะไรนี่ได้
ไอ้ดำ
ไอ้ดำนี่
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกไม่เจอไอ้เขี้ยวยังดีเจอไอ้คาด นะลูก โอ้ยงับมือ เอ้านี่ อืมนับมือเลือดออกเลยอะ นั่นเลือดเลย อืม อ่ะ อ่ะติดคอแล้วอ่ะ ไอ้ดำนี่ยังไงวะ อ้าว ให้กินแล้วไม่ อืม นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่ ต้องให้จับ นี่ กินนี่ที่ลูกนี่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 กินนี่เห็นไหม เลือดออกมือเลย อืมอืม หมดเลยลูกหมดแล้วให้น้องกิน น้องกิน ไปหมดละ หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วดัง ให้น้องตัวเล็กกินน้องตัวเล็กกิน เลือดออกมือเลยนะ งับ มับ ฟันนิดเดียวคมอีก หมดแล้วลูกหมดแล้ว ข้าวมาไม่ถึง ทั้งมาอยู่ต้นไม้ที่แม่มันพาอยู่คนเดียว ตายไปลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วโบเบ้ คาดมันกัดแม่เนี่ยเลือดออกเลย แน่แน่ กัดน้องได้ไงเนี่ยไอ้ดำไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเลย น้องข้าเดียวยังกัดอีก ไปเดี๋ยวนี้ไม่ให้กินแล้วไอ้ดำเนี่ย เออ มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว หมดแล้วพอแล้ว กินโอ้โห หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วลูกมันหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอาหัวคุดทุ่งแล้วเอาหัวคุดทุ่งแล้วเอา เดี๋ยวแม่ไปเอาเอาเอาก๋วยเตี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวใส่ให้ นี่ก๋วยเตี๋ยวใส่ให้นะ ทางก็มีแต่หนาม แม่เอาอันนี้ให้ อืม ไป มันก็ไปแล้วเดี๋ยวมันก็วิ่งไปห้าเขาตรงนี้ ผมบอกอย่าเทให้หมดมันต้องเทหมด
เรียบร้อย
กี่วินั่นน่ะ ไม่ใช่หน้าปก